นี่เราก็จะเดินไปหาที่นั่งกินกันนะระหว่างตามข้างทางที่เราเดินเข้ามานี่ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปดูของกินกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรให้เรากินบ้างเนาะน้องไม้เนาะ นี่ เราเดินเข้ามานิดหน่อยเราก็เจอของขายแล้วนะ เพียบเลย ไก่ย่างด้วยนะ นี่ตรงนี้นะ พอเราเข้ามาในนี้จะเจอไฮไลท์ของที่นี่เลย ต้นจามจุรียักษ์ใหญ่มากนะนี่พ่อยืนไกลๆนะ ของโปรดน้องไม้มาแล้ว พิซซ่าเตาดิน
จ้าพี่เขา
ส้มตำถาด ส้มตำถาดน่ากินมากเลยเครื่องแน่น
เต็มมาก
แน่นมากเครื่อง สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำจามจุรีนะอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีนะคะตลาดน้ำ
ใช่ ใช่แล้ว มาลุยตลาดน้ำที่
แก่งกระจาน
อะไรอะแก่งกระจานแม่เป็นตลาดน้ำแบบขนาดย่อมๆ
ใช่บ้านเขามาขายของกันเนาะ
แล้วก็ ใช่มาดูกันว่าข้างในอ่ะจะมีของขายแล้วก็อะไรกินกันบ้างเขาบอกว่าที่นี่เป็นแบบ ชุมชน
ชุมชนของในชุมชนมาขายนะคะ
นะ ใช่ป่ะน้องไม้ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเราไม่ได้ออกทริปรถแบบนี้นานแล้ว
นานละ
ป่ะไปเลย
ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเรา Smile Family YouTube เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พวกเรามีโอกาสมาเที่ยวที่เพชรบุรีนะคะเราก็กำลังหิวเลย เราก็เลยพากันแวะมาที่ตลาดริมน้ำจามจุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในตัวตลาดแล้วนะแม่ หลังจากที่เราจอดรถแล้วเราก็เดินมา เราใส่หมวกไปก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวเราไปดูของกินกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรให้เรากินบ้างเนาะน้องไม้เนาะ ตลาด ริมน้ำจามจุรีนะที่นี่เขาชื่อแบบนี้เลย นี่ เราเดินเข้ามานิดหน่อยเราก็เจอของขายแล้วนะ เพียบเลย ไก่ย่างด้วยนะ ขนมครกขนมครกก็น่ากินนะ กระทงเล็กๆนี่เป็นร้านแบบแหล่งของชุมชนที่นี่นะร้านทองม้วนเงินล้านนี่ แบบนี้ พืชพันธุ์ทางเกษตรเขาก็มีนะ ของชาวบ้านเขาก็นำมาขาย สวัสดีครับน้องไม้ เรา ได้ร้านอะไรน่ากินยัง
เดี๋ยวหาของกินกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนกลางวันน้องยังไม่ได้กินอะไรเลย
โอเค เราวิ่งมาปู๊ดเลยใช่ไหม
แม่กำลังเล็งอยู่
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า นี่เราก็จะเดินไปหาที่นั่งกินกันนะระหว่างตามข้างทางที่เราเดินเข้ามานี่ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยเอ้ย เราเจอเสือด้วย <laughs> มีเสือ นี่
จริงปะ ทำไมเหมือนจริงจังอะ
ทำไม ก็เจอเสือด้วย เขาบอกว่าอะไรอ่ะอยากได้รูปเสือ
อยากได้รูปเสือต้องเข้าถ้ำเสือ
ต้องเข้าถ้ำเสือ ว้าวเป็นมุมเช็คอินนะเป็นมุมเช็คอินถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ตลาดนี้นะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์ประมาณ9โมงถึงบ่าย5โมงเย็นนะคะ ตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดที่คนในชุมชนบ้านถ้ำเสือนะ เอาของผักของกินนะคะ มาขายที่นี่นะ จะบอกว่าราคาถูกแล้วก็อาหารอร่อยมากๆเลยนะ ที่นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามพวกเราเข้ามาข้างในกันเลยค่ะ
ได้ยัง ทำไมสั่งหน้าอะไรไป
เดี๋ยวสั่งไว้ก่อนน้องไม้สั่งอะไรบ้าง69 บาท
สั่งหน้าอะไรไป
ไส้กรอกแล้วก็ปูอัด
ไส้กรอกแล้วก็ปูอัดว้าว
หนูด้านนะคะ ค่ะเดี๋ยว
ดีเลยดีเลย
แฮมด้วย
แฮมด้วย
ปิดกี่โมงอะ
โอเค
ปิด5 โมงเย็นเลยนะพ่อ
ตลาดนี้ปิดกี่โมงนะ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ค่ะโอ้โหเร่งมากว่า
<laughs> เมื่อกี้เรามาเจอฝนด้วย
ค่ะฝนตก
<laughs> ฝนตกแป๊บหนึ่ง โชคดีพอมาถึงแล้วฝนไม่ตกแล้วไหม
เดี๋ยวเดินมาเอาสั่งพี่เขาไว้ก่อน
โอเค
อ๋อ
ได้
ยังไม่ได้เลือกเลยค่ะ
เดี๋ยวหาแล้วเดี๋ยวไปส่ง
ขอบคุณนะคะค่ะ
อ๋อได้ครับโอเค ร้านต่อไปนี่อยู่ข้างๆกันเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวปังปิ้ง
ร้านก๋วยเตี๋ยวขนมปังปิ้ง
มีข้าวเหนียวคอหมูย่างส้มตำอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
อ๋อ
น่ากินหมดเลย
น่ากิน
อยากกินทุกร้านเลย
อยากกินทุกร้านเลยอะ
อันนี้มีเมี่ยงคำเดี๋ยวซื้อกลับบ้านอันนี้แม่คำซื้อกลับบ้าน
ชอบ เราเจออีกที ร้านไก่ป๊อปคำ นี่มีเมี่ยงคำ
ผ้าไทยพ่อ
อันนี้ก็เป็นของฝาก
ไทยที่คาดผม
ร้านมาดี
เราก็อันนี้จะเป็นร้านที่น้องไม้บอกว่าพลาดไม่ได้นะคะที่นี่สำหรับน้องที่มาแล้วนี่สำหรับ
ผ้าไทย ไหน แพนไป
ระบายสี เดี๋ยวตุนกำลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาโอเคปะ
เดี๋ยวกินก่อนนะ ทำไม เดี๋ยวกินก่อนนะลูก
เพราะตรงนู้นก็มีนะร้านเยอะมากทุกคน
เราไปดู
ข้าวขาหมู
อันนี้ข้าวขาหมูร้านข้าวขาหมูนะ นี่ข้าวขาหมูถ้ำเสือ
เกี๊ยวปากหม้อ อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อสาคู
แล้วก็อันนี้
ว้าวน่ากินทั้งนั้น
ข้าวหมากเดี๋ยวซื้อไปฝากยาย <laughs> มีข้าวหมากนะคะเราซื้อไปฝากญาติกันยาย
ร้านข้าวหมากอุ้ย ร้าน หนุ่งหนิงข้าวหมาก
ใช่ค่ะ
ชุดละ50 บาท เราจะซื้อไปฝาก
เป็นขนมไทย
สบายๆเลย ขนมไทยนะ
ประตูค่ะกันค่ะ
น่ากินน่ากินทุกอย่างเลยอะ
อันนี้ สำหรับพ่อยาดม
ฮะ <laughs> อันนี้ร้านของฝากนะ
โอ้พ่อมีอันนี้ด้วยที่โพกผม
ที่พวกผม
เอาปะเอาที่โพกผมไหมชอบไหม
อ๋อโอเค
ชอบลายไหน สีอะไรสีม่วง
สี
สีม่วง
ม่วงเหรอ
ที่ซื้ออยู่
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เนาะ น้องไม้ชอบ
แต่น้องไม้ลองได้ลองได้ สวยไหม
นี่ อันนี้เท่าไหร่คะ
ไหนคะ
70ป่ะคะไหนไหนน้องไม้ลองโชว์เลย
70 บาท ไหนแม่เขาไว้ทำไง
อันนี้เขาก็จะเอาไว้แบบโพกผมเป็นเหมือนที่คาดผมอะไรเงี้ยพ่อ
อ๋อ
นี่น้องไม้โชว์หน่อย
โอ้ยสวย
<laughs> สวยมากเลยอ่ะน้องไม้เลือกสีม่วงนะคะวันนี้เรามาตีมม่วงแล้วเราจะเลือกสีอื่นไม่ได้นะคะ
ทำไมเลือกสีอะไรเข้ากับชุดเลย โอ้เข้ากับชุดหนูเลย ไหนน้องไม้หันมาดูหน่อย
ไหนน้องไม้โชว์กล้องหน่อยนี่ตามมาซื้อกับน้อง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไม้ได้นะคะ
น่ารักเลย
นี่ที่ตลาดน้ำจามจุรีเลย
น่ารักเลยลูก นี่ตรงนี้นะ พอเราเข้ามาแล้วนี่จะเจอไฮไลท์ของที่นี่เลย ต้นจามจุรียักษ์ใหญ่มากนะนี่พ่อยืนไกลๆนะ ใหญ่มาก นี่ต้นเดียวนี่คุมไปทั้งตลาดเลย ทำไมไปเอาอะไรมาลูก
อาทิตย์
อ๋อไปเอาคลิปที่แม่เหรอ ได้ไหม ได้แล้วแล้วแม่อะ แม่ไปซื้อของกินอยู่ใช่ไหม โอเคขอดูหน่อยขอดูหน่อยไปเอาอะไรมา <laughs> กิฟที่ซื้อเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคโอเค
มาแล้วนี่แม่กินขนมจีน
แล้ว ขนมจีนโหน่ากินอ่ะ
ขนมจีนน้ำยาป่า
แม่ไปเอามาจากไหน
ร้านใกล้ๆร้านก๋วยจั๊บน้องไม้เมื่อกี้เลย
เออเมื่อกี้พ่อก็เห็นนะน่ากินอยู่
พ่อนี้เขามีเรือเวียดนามด้วยเหรอ
ใช่ เมื่อกี้น้องไมค์เขาก็ถามแล้วล่ะว่ามีเรือพันนี้ด้วยแต่ว่าไม่มีคนพาย
ที่นี่ไม่มี พี่พายให้นะ
ใช่ต้องพายเอง
เราจะรอดไหม
ถ้ามีที่ทางขึ้นอยู่ตรงนู้นนะต้องพายไปเลยล่ะ
ตรงนั้นน่าจะเป็นของรีสอร์ทนะน้องไมค์ ตรงนั้นน่ะตรงข้ามกับรีสอร์ทเลย
อืม อันนี้เขาก็เล่นน้ำได้ด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่แม่
น้ำดูเย็นสบายเนาะ
แบบว่าเอาขาจุ่มอย่างเดียวแม่
อืม
เอาขาจุ่มอย่างเดียว
เพราะว่าเชียบเหมือนกันเนาะถ้าว่าตรงกลาง
ใช่ ทำไมเป็นไงก๋วยจั๊บที่นี่ กินท่ามกลางธรรมชาติมันรู้สึกไง อร่อยไหมอร่อยเหมือนกินที่บ้านไหม อร่อยกว่าใช่ไหม <laughs> นี่ก๋วยจั๊บที่น้องไม้สั่งมา ไม่แพงนะน้องไม้เนาะ มีไข่ให้ด้วย นี่ของแม่ เดี๋ยวรอของพ่อก่อนนะของพ่อก็ต้องเป็นผัดซีอิ๊วยังไม่มา
ของแม่น่ากิน
เดี๋ยวของพ่อเขามาเสิร์ฟให้ น้องไม้กับแม่กินไปก่อนนะ ของโปรดน้องไม้มาแล้ว พิซซ่าเตาดิน
จ้าพี่เขาใจดีมากเลยนะให้สามอย่างเลย
น่ะ
มีหน้าแฮมไส้กรอกแล้วก็ปูอัด
อ่ะ อันเดียวนี้ได้สามหน้าเหรอ
ให้สามหน้าเลยใจดีมาก
แม่จ๋าทำยังไงอ่ะ
จริงดิ
ต้องจิ้มข้างๆปะ
โอ้โห อันนี้กี่บาทเนี่ยแค่เนี้ย50 บาท ใช่ไหม
จำไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> บอกว่าซื้อรวมน่ากินไปหมดเลย
<laughs> แม่ทำไมแม่จำไม่ได้
แต่ไม่แพงไม่แพงแค่หลักสิบนั่นแหละ
ใช่โอ้
โอ้โหยืดมาก
ชีสยืด เป่าก่อนนะร้อนไหมร้อนไหม เป็นไงเป็นไง
ร้อนปะ
อร่อย สุดยอดเลยอ่ะ
ของพ่อก็น่ากินนะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
นี่
เป็นคุณยายทำสดๆเลยนะ
น่ากินทุกร้านนะแม่
ฉ่ำมากอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอคลิปให้ดู คือแบบเส้นฉ่ำมากอ่ะ
ตา ว้าวไหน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 เฮ้ย ยืดมากยืดมากยืดมากโอ้โหโอ้โห นี่อันนี้พ่อรอแม่นะแม่เป็นฝ่ายเสบียงไปเอา
แม่เป็นฝ่ายเสบียงสั่งสั่งสั่งแล้วก็เดินไปเอานะคะ
ใช่ใช่จริงๆเขาบอกว่า
จริงๆพี่เขาบอกเดี๋ยวเขามาส่งแต่ว่าแม่เดินผ่านแม่ก็จะบอกคอยช่วยพี่เขาเอามา
อ่ะ ใช่ ใช่เขา
บอกว่ายังมีส้มตำอีกเดี๋ยวพี่เขาเดินมาส่งบอกแม่บอกหิวแล้วขอกินก่อน
เขาบริการให้แหละ ใช่ใช่เขาบริการให้นะ
ใช่
ส่วนเราก็เดินสั่งร้านนั้นร้านนี้ก็วนๆไปเราก็เลย
ร้านนั้นร้านนี้
ถือมาเลยดีกว่า
มานั่งจัดการก่อน
อืม
เอ๊ถูกใจพิซซ่ามากเลยนะ
บรรยากาศ นี่ดูบรรยากาศข้างหลังแม่นะเป็น
วิวหลักล้านอีกแล้ว
น้ำแก่งกระจาน นี่ริมน้ำแก่งกระจานเลย บรรยากาศดีนะแม่เนาะ
บรรยากาศดีวิวแบบอยากเล่นน้ำเลยอะ
เออ
ถ้ามีชุดมาเปลี่ยนนี่ขอเล่นเลย
ใช่
แม่พิซซ่ามันอร่อยเหมือนซีเว่นเลย
feel ธรรมชาตินี่ มาเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะ โอเค ส้มตำถาด ส้มตำถาดน่ากินมากเลยเครื่องแน่น
เต็มมาก
แน่นมากอะเครื่อง ส้มตำปู
ให้ทายเท่าไหร่
เท่าไหร่แม่
ให้ทาย
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ถาดนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
เท่าไหร่
น้องไม้เดาไม่ถูก
ไม่รู้
เพราะว่าเครื่องแน่นมาก
เพราะว่านะ
พ่อเดาเท่าไหร่
ถาดใหญ่ขนาดนี้เครื่องเยอะขนาดนี้ ตำปู อย่างน้อยอ่ะเพราะว่าต้องมี180ขึ้นอ่ะแบบนี้
180เนาะ แพงไปค่ะทุกคน
จริงเหรอแม่
เฉลยเลยไหม
จริงเหรอ
แพงไป
เท่าไหร่แม่
ถาดนี้แค่120 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนี่เดินมาเสิร์ฟถึงที่เลย
120 บาท โอ้คุ้มนะแม่นี่
หอมมาก
เพราะว่านี่4คนนี่ อิ่มมาเนี่ย
กินได้อ่ะกินได้มีคุ้มนะเยอะมากเครื่องแน่นมาก
ใช่ใช่เยอะอยู่เมื่อกี้พ่อไม่ได้ดูราคานะพ่อให้แม่ไปสั่ง
พ่อไม่ลองชิมอ่ะ
<laughs>
น้ำลายไหลพูดแล้วน้ำลายไหล
ซัดเลยดีกว่า
ตัดเลยดีกว่า
<laughs> พ่อมา ซื้อน้ำก่อนสวัสดีครับ อันนี้น้ำอะไรบ้างเอ่ย
ลาบมอนปั่นค่ะ
ครับกุหลาบมันปั่นเหรอขายยังไงครับ
ขายแก้วละ35 บาทค่ะ
ขายแก้วละ35 บาทงั้น เอาแก้วหนึ่งครับ นี่ ดอกกุหลาบแท้ๆเลย เดี๋ยวเราอุดหนุนกับน้องเขาหน่อย อันนี้เป็นกุหลาบจากที่นี่เลยครับ อ๋อ กุหลาบจากที่นี่เลย น่ากินมาก กุหลาบแบบนี้เลยนะ สีสันน่าทาน แต่ว่าดูกันดีกว่า ว่าจะน่ากิน ขนาดไหนและรสชาติเป็นไง โอ้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ เรามาชิมกันดีกว่า รสชาติจะเป็นไง ขอบคุณครับ นี่ <coughs> ได้มาแล้ว ชากุหลาบมอน ป่า น่าทานน่าทานมาก อร่อยไหม สดชื่นอร่อย อร่อยเหมือนหน้าตา <laughs> ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปหาน้องไม้กันดีกว่า รู้ไหมนี่คือป้ายอะไร ทำไมรู้ไหมเดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟัง อันนี้คือ
ธัญพืช
เสือคลุกดิน กระสุนเมล็ดพันธุ์กิจกรรมเสือคลุกดินเป็น กิจกรรมการปลูกป่าอ๋อ น้องไม้ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ด ที่แบบเป็นพวกป่าไม้อ่ะน้องไม้แล้วเขาก็จะเอาดิน แบบมาปั้นแล้วก็ยิงปลูกป่า เนี่ยแบบนี้เลย เสือคลุกดิน โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> ในกิจกรรมต่อไปของน้องไม้ น้องไม้ กินเสร็จแล้วเราจะไปไหนเนี่ย ไประบายสีอ่ะไปดูซุ้มระบายสีดีกว่าเมื่อกี้น้องไม้ตอนเข้ามาเขาเล็งไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะไป อุดหนุนชาวบ้านไประบายสีกัน
301 833 301
มีรูป แล้วก็มีทำพวงกุญแจ นี่ทำพวงกุญแจอย่างนี้
ออกรางวัลที่ 5ครั้งที่39
อ๋อทำกังหัน
อุ้ยกังหันน่ารักอะ
นี่แล้วก็
4 1
มีระบายกระเป๋าน้องไม้เลือกอะไร ทำกังหันใช่ไหมโอเค อ่ะแม่
กังหันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ทำกังหันนี้เราได้ยินเสียงอะไรด้วยแม่
ลุ้นเลย
ลุ้นหน่วย <laughs> โอเค มาน้องไม้เลือกกังหันแล้ว
ครั้งที่41
มาเดี๋ยวเราไประบายสีกันดีกว่านะน้องไม้เนาะ ไม้ทำไม่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ออกรางวัล
ได้อันหนึ่ง นี่
น้องไม้เขาแบ่งงานนะแม่ก็ได้มาหนึ่งกังหันหนึ่งปีก
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวพอระบายเสร็จเขาก็จะมีขั้นตอนการประกอบมีอุปกรณ์ให้ด้วย
โอเคเดี๋ยวเรา
ทั้งหมดนี้เมื่อกี้รีวิวไปแล้วแค่15 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนถูกมากถูกมาก
15บาท มา 15 บาทเราช่วยกัน3 คน
ช่วยกัน3 คนเลยคุ้มมากเดี๋ยวมาดูว่าผลงานครอบครัวเราจะออกมาเป็นยังไง
โอเคลุย
ด้วย
<laughs> ไม่นี่ประกอบ
อย่าลืมตัวหน้าพี่เอากลับบ้านนะ
นี่หลังจากที่เรา ระบายสีกันเสร็จแล้วนะน้องแม่
ใช่ผลงานครอบครัวเรา
นี่เราช่วยกันระบายสีนะ
น้องไม้เป็นคนประกอบนะคะทุกคนโมล่าเดี๋ยวดูว่าจะสวยขนาดไหน
ประกอบได้น้องไม้ ประกอบได้ไหมน้องไม้ ได้ไหม นี่กังหันดอกไม้ของน้องไม้เขา
ประกอบไม่ได้
ประกอบไม่ได้อ่ะแม่ช่วยหน่อยให้แม่ช่วยหน่อย
นี่ได้แล้วน้องไม้เชิญหน่อย
ไหน โอ
ลมกำลังมาลม้มาพอดีเลย
โหลงมาพอดีเลย ว้าว
โชว์น้องๆหน่อยโชว์น้องๆรับลมรับลม
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนลบลมหน่อยเมื่อกี้โอ้หมุนเลยอะ ไว้ไหนไปดิ โอ
รับลมรับลมอย่างงี้
้
นี่
ว้า วสวยเลย
อันนี้ครอบครัวของเราก็ใช้เวลากันที่นี่ได้แบบอิ่มเอมใจมากๆเลยนะกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็กินอาหารของชาวบ้าน
ใช่ ใช่ อืม อ่ะ
อร่อยมากๆเลยนะคะ
อร่อยมากเลยเรามาเที่ยวที่นี่แบบ
อืม
ไม่ได้ออกทริปรถแบบนี้นานแล้วเนอะไหมเนาะ
ใช่แล้วก็มาที่นี่ใช้เงินไม่แพงเลยนะทุกคน
ใช่ใช่ตลาดที่นี้แบบ เป็นกันเองด้วยเนาะ
เป็นกันเองพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากของสด
ใช่ ของสดอร่อยด้วยราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงอย่างกังหันน้องไม้เนี่ยแค่15 บาทนะ
ใช่กิจกรรม
ได้ทำงานกิจกรรมครอบครัวด้วย
กิจกรรมของเด็กๆก็มีนะ
อืมวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะกับ
โอเค ครับผม
ที่นี่ตลาดน้ำจามจุรีนะคะอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีนะคะ
ใช่ นี้เราก็ต้อง
ฝากเหมือนเดิมนะกดติดตามช่อง Smile Family YouTube ด้วยนะคะนี่เลย
Smile Family YouTube อืม โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยที่ไหนกันต่อเนาะหลังจากที่เราหยุดไปนานโอเคฝากติดตามด้วยวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย